โอเค ก็กราบสวัสดีนะครับ แฟน YouTube แล้วก็แฟนเพจที่เคารพรักนะฮะ ก็อยู่กับผมนะครับแอดมินเพจปืน Blank GuN หรือ BOoM Blank GuN นะครับผมนะ ก็อยู่กับรอบจัดส่งวันที่ 20 เมษายน 2563 นะครับ จริงๆมี 3 กระบอกนะ ของคุณอานนท์มี 2 กระบอกนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็น Defender Titan นะครับ แล้วก็ประกับไม้กระดุมทองนะครับผมนะแต่ว่านี่หลุดเฟรมนะ เพราะว่าผู้ช่วยคนถ่ายแอดมินทั้งหมดไม่อยู่นะครับผมนะ โอเค วันนี้ถ่ายเอง เป็นรอบจะส่งวันที่ 20 เมษายนนะครับ ทั้งหมดมี 3 กระบอกนะฮะ ก็นี่นะครับ มี Defender สีไททันนะครับ ประกับกระดุมทอง ประกับไม้แท้นะ 2 กระบอก แล้วก็ Glock 17 พร้อมแมกกาซีน 2 ตัวนะฮะ พร้อมแมกกาซีน 2 ตัวนะครับ นี่นะฮะ อีกตัวนึงอยู่นี่นะ นี่นะครับ โอเค นี่ 2 ตัวนะฮะ ก็ Glock 17 นะครับ ของคุณอานนท์นะฮะ แล้วก็ Defender Titan เหมือนกันอีกตัวหนึ่งของคุณวัชรินทร์สีขาวนะครับ เดี๋ยวผมทำการรีวิวระบบให้ทีละตัวนะครับ วันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ อันนี้พร้อมลูก 10 นัดนะ มี Glock 17 แมกกาซีน 2 ตัว แล้วก็ Defender นะครับ Defender สีไททันนะฮะ นะฮะ Defender สีไททันนะครับ สวยนะฮะ สวยทั้ง 2 ตัวนะฮะ Glock 17 ยิงลายร่องลึกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองรีวิวตัว Defender ก่อนเลยนะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะ เสียงสไลด์หนักแน่นเลยนะครับ สไลด์หนักแน่นนะฮะ ไม่กดหลังอ่อนนะครับ ไม่สามารถลั่นไกได้นะฮะ ไม่กดหลังอ่อนไม่สามารถลั่นไกได้ ปรับ safe คู่นะครับ กดหลังอ่อนลั่นไกได้นะครับไอ้ลั่นไกไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าปรับ safe คู่ลงมากดหลังอ่อนลั่นไกได้นะครับ เมื่อกี้พูดผิดนะครับ ขอโทษด้วยนะฮะ ก็คืออันนี้ง้างนก ถ้าเราไม่กดหลังอ่อนไม่ลั่นไกนะครับ ปรับ safe คู่ขึ้นไปกดหลังอ่อนก็ไม่ลั่นไก ปรับลงมากดหลังอ่อนลั่นไกนะฮะ ตัวนี้ safe คู่เนี่ยจะต้องขึ้นนกก่อนนะครับ ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ง้างนกหรือว่ายังไม่ได้ขึ้นลำกล้องนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะ นะฮะ ลั่นไกไม่ได้นะครับ ลั่นไกได้ โอเค เดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับ ผมจะใส่ไปทั้งหมด 3 นัดนะ อันนี้ของคุณอานนท์นะครับ อีกกระบอกหนึ่งของคุณวัชรินทร์นะ วัชรินทร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ของคุณอานนท์จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ 3 ลูกนะครับผม นะฮะ ผมไม่ค่อยถนัดนะ เพราะถ่ายคนเดียวนะ ทุกครั้งที่ใส่แมกกาซีนเนี่ยคุณดันไม่ได้นะ ถ้าคุณไม่กดปุ่มแม็กนะ คุณต้องกดปุ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูการคัดปลอกกันนะฮะ นี่นะฮะ 1นะครับผม 2นะครับ 3นะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเทออกมาได้เลยนะฮะ ลูกสุดท้ายเนี่ยแรง recoil นะ แรง recoil โอเคก็เดี๋ยวจะทำการจะส่งให้นะครับพร้อมลูกนะครับอันนี้ลูกเคลียร์นะฮะรังเพลิงไม่มี นะครับ เรื่องเสียงสไลด์หนักแน่นลำกล้องนะฮะอย่างที่บอกนะ ของตัวนี้ ถ้าดูดีๆเนี่ยมันจะมี ดูดีๆนะ มันจะมี เหล็กเป็นรูๆนะครับ เป็นเหล็กเป็นรูๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู มันไม่ค่อยชัดนะเดี๋ยวถ้า ชัดแล้วมันจะเห็น นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมพยายามหาร่องให้ดูอยู่นะฮะ โอเค กล้องอยู่ด้านนี้นะฮะ ให้ดู นะครับ โอเค เดี๋ยวสักพักนะเดี๋ยวผมเอาไฟฉายมาส่องให้ดูดีกว่านะฮะ ขอโทษนะครับเสียเวลานิดนึงนะ แต่คลิปนี้อยากจะให้ดูนะฮะ โอเคเนาะ เห็นไหม ชัดเจนนะครับ มันจะมีรูอย่างนี้นะ ชัดเจนเลยนะฮะเห็นไหม โอเคเนาะ ห้ามถอดออกนะครับมันจะมีบากเห็นไหมในลำกล้องห้ามถอดออกเด็ดขาดนะครับ โอเคนะ โอเคก็ผ่านไป1ตัวนะครับเดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบ safe อีกครั้งหนึ่ง ไม่กดหลังอ่อนไม่ลั่นไกนะไม่กดหลังอ่อนไม่ลั่นไกนะฮะ นะครับ โอเคนะ ขึ้น safe คู่กดหลังอ่อนก็ไม่ลั่นไกนะครับลงมากดหลังอ่อนลั่นไกนะครับโอเค ต่อไป เป็นเจ้า Glock 17นะครับ Glock 17 Glock 17นี่ full marking 2ด้านนะครับ เห็นไหม full marking 2ด้านเลยอันนี้ค่าน้ำมันนะเช็ดนะเห็นไหม น้ำมันชโลมเยอะนะครับชโลมไปเยอะ โอเคนะก็ของคุณอานนท์นะพร้อม magazine 2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งนี่นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบนะครับลูกหมดสไลด์ค้าง นะฮะอย่างที่เห็นกันลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะ แบบลงมานะผมไม่ถนัดนะถึงบอกไง เอาที่ผมถนัดนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นรอยมือนะเช็ดออกได้โอเคก็เสียงสไลด์ก็อย่างนั้นถ้าเราไม่กดไกสองชั้นไอ้นกสองชั้นเนี่ยไอ้ไกสองชั้นแหละ มันไม่สามารถทำงานได้กด2ชั้นทำงานได้นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวมาดูการคัดปลอกกันเลยนะครับ ผมจะใส่ไปทั้งหมด6นัดทั้ง3แม็กทั้ง2แม็กเลย รวมเป็น6นัดนะแม็กละ3นัด นะฮะใส่ให้ดู1นะครับ นะฮะ คลิปนี้นานหน่อยนะ รอวันที่20ผมถ่ายคนเดียวด้วยไงต้องเห็นใจผมหน่อยเนาะอาจจะติดกระตุกกระขากนะครับว่าตากล้องไม่อยู่นะโอเค นะครับ นี่นะแม็กที่2นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับหากนานล่าช้าไปนิดนึงนะฮะ ก็ทนดูให้จบเนาะจะได้รู้ความรู้เยอะๆนะครับ โอเคนะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกันนะครับทั้ง2แม็ก ใส่ลูกนะครับ จับ ดันดันดันกล็อกนะโอเคเนาะ ดูนะครับ1นะฮะ2นะครับ3นะครับโอเคนะ โอเค เบอร์ไม่เห็นชัดนะ ที่ผมดึงไว้นี่คืออยากจะให้ช้าๆนะครับอยากจะให้ช้าๆนะครับว่าลูกเวลาเข้าไปเป็นยังไง อันที่2นะครับนี่นะ1 2 3นะครับลูกสุดท้ายแรง recoil นะ เทออกได้เลยนะครับเกี่ยนิดเดียว นะครับ ก็ทั้งหมด6นัดเรียบร้อยนะฮะ ก็ครั้งแรกก็คือจะทำให้ดูช้าๆนะครั้งที่2ก็ให้ดูชัดๆเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวทำการจัดส่งให้นะครับพร้อมแมกกาซีน2ตัวแล้วก็ลูกอีก5นัดรวมทั้งหมดเป็นลูก10นัดนะฮะแล้วก็ปืน2กระบอกแล้วก็แม็กสำรองของ Glock 17 1นะครับโอเคเนาะ ก็ผมให้เต็มที่นะ โอเคนะครับ เต็มที่เลย ต่อไปก็เป็นของวัดคุณวัชรินทร์นะครับเป็น Defender สีไททันตัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกันสีไททันแล้วก็ เป็นประกับกระดุมทองไม้แท้เหมือนกัน นะฮะระบบก็ไม่ต่างจากตัวนั้นเท่าไหร่เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับของคุณวัชรินทร์สีขาวนะฮะ นี่นะครับอีกตัวจะอยู่นี่นะ คนละตัวกันนะครับจากจะเห็นในภาพนะผมจะไม่ได้หยิบสลับตัวนะ โอเคตัวนั้นจะหลุดเฟรมไปไม่เป็นไรอันนี้ ก็ระบบเหมือนกันนะครับลูกสไลด์ค้างนะฮะ เรื่องระบบเหมือนกันนะครับ ไม่กดหลังอ่อนนะฮะลั่นไกไม่ได้นะครับปรับขึ้นไปกดหลังอ่อนลั่นไกไม่ได้นะครับ นะฮะปรับลงมากดหลังอ่อนลั่นไกได้นะฮะอย่างที่บอกนะครับ สวยงามนะสวยงามตัวนี้โอเค เดี๋ยวมาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันเลยนะฮะ3นัดนะครับตัวนี้ก็แถมลูก5นัดเหมือนกันนะ สีไททันกำลังนิยมนะผมบอกเลยสีไททันกำลังนิยมแล้วก็ขายดีด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูการคัดปลอกกัน ทุกครั้งที่ใส่แมกกาซีนนะผมบอกแล้วให้กดปุ่มนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ1 2 3นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะเห็นไหม ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับโอเคเนาะระบบทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวนี่นะครับถ้าคุณไม่กดหลังอ่อนเนี่ยมันลั่นไกไม่ได้ระบบ safe คู่กดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้นะครับระบบ safe เขาค่อนข้างที่จะดีกดหลังอ่อนลั่นไกได้นะฮะ เดี๋ยวต้องการจะส่งให้วันนี้นะครับรอบจะส่งวันที่20 เมษายน 2563 นะครับนะ ของคุณอานนท์เนี่ยก็จะได้ลูกไปทั้งหมด10ลูกนะครับของคุณ วัชรินเนี่ยจะได้ลูกไปทั้งหมด5ลูกนะฮะโอเคก็ เดี๋ยวจะดึงมาแผนกล้องให้ดูนะครับก็ นี่นะฮะ ของคุณอานนท์นะครับก็จะได้2กระบอกพร้อมแมกกาซีน2ตัวลูก10นัดนะครับผม อันนี้หายไปไหน1นัดเอ่ย ลูกหายไปไหน1นัดเอ่ย อ๋อ1 2 3 4 5 6 6นี่นะครับ5กับ5นะครับ โอเคเนาะ Glock 17แล้วก็ของคุณวัชรินทร์สีขาวนะครับ อ่ะก็ถือว่าผมชัดเจนที่สุดแล้วนะ ในบรรดาการส่งของเนี่ยก็คือก่อนรีวิวระบบทุกกระบอกก่อนส่งนะครับถ้ามีปัญหาก็แจ้งมาครับเดี๋ยวถ้าแก้ไขได้ก็จะแก้ไขเบื้องต้นแต่ถ้าแก้ไขไม่ได้ส่งกลับมาดูที่ร้านนะครับโอเคเนาะ ก็สำหรับวันนี้ใครที่อยากสั่งซื้อนะครับให้ add ID Line มานะครับสอบถามราคานะครับโอนแล้วจะส่งนะครับเพจเราขายมากกว่า3ปีแล้วนะครับลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาตลอดนะฮะ ถ้าคุณยังไม่เชื่อมั่นไม่มั่นใจไม่เป็นไรนะฮะคุณ ดูนิ่งๆก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวทำการจัดส่งให้ลูกค้าทั้งสองท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe YouTube ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ โอเคก็เป็นรอบจัดส่งวันที่ 20 เมษายน 2563 นะครับก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองท่านนะอันนี้2กระบอกนะครับของคุณอานนท์นะก็จะเป็น Glock 17 แมกกาซีน 2 อันแล้วก็ Defender Titan ประกับ ไม้แท้กระดุมทองนะครับของคุณอานนท์นะพร้อมลูก10นัดนะฮะแล้วก็ของคุณวัชรินทร์สีขาวนะครับ Defender Titan นะครับประกับไม้แท้กระดุมทองนะครับพร้อมลูก5นัดนะฮะแต่ทำการจะส่งให้วันนี้นะครับวันที่ 20 เมษายน 2563 นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับลูกค้าที่หลั่งไหลเข้ามานะฮะก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม YouTube ให้ด้วยนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับลูกค้า เราขายจริงส่งจริงนะครับนะฮะคลิปเยอะมากเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ